สวัสดีครับ คนหัวหงอก Channel พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีแกะบ่าวาล์ว ฝาสูบเพื่อจะทำการซ่อมแก้ไข บ่ว่าจะเป็นฝาสูบรถน้อยรถใหญ่ฝาสูบอันไหนก็ใช้หลักการเดียวกันก็ได้เลยครับ เห็นไหม เชื่อมพี่น้อง เชื่อมรอบๆ เห็นปะ เชื่อมรอบๆบ่ามันก็จะหดเข้า หดเข้า แต่ว่าอันนี้แตกเลยพี่น้อง เห็นปะ มันมีรอยแตกก็สิทำการซ่อม แต่ว่าผมแกะบ่า สูบใดบ่แตกผมก็บ่ผ่าดอกพี่น้อง บ่อยาก ไปแตะต้องมันอยากให้คงความสภาพเดิมมันบ่แตกอันนี้ก็บ่แตกเห็นบ่ แต่อันนี้ผมสิออกให้เบิ่งพี่น้อง อาจจะเชื่อมเนาะ จะทำการเชื่อมออก เชื่อมก็ใส่ลวดเชื่อม2มิลไฟอ่อนๆนะครับ ลวดเชื่อม2มิลไฟอ่อนๆแต้มออกเลยครับ แต้มใส่นี่ มันบ่ถืกหน้าฝาแล้วพี่น้องพยายามอย่าให้มันถืกหน้าฝา
คือที่แบบเจ้าไปคุย
แต้มรอบๆตรงนี้แต้มแล้วมันสิหดเข้าครับ มันสิหดเข้า
เสียเงิน
ไอเสียบ่เท่าใดพี่น้อง ไอเสียแต้มหน่อยๆก็ได้มันหดเข้าอยู่ เหลี่ยมตานี่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ แต้มนะครับ มันหดเข้า ไอเสียนี่ออกง่ายพี่น้องไอเสียนี่หาแนวมางัดออกก็ออกได้ งัดออกได้ง่ายอยู่ครับไอเสียนะครับ ออกเหรอ ไอเสียมันออกง่ายพี่น้องงัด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 ไปเห็นไหมอันสิออก เชื่อมเลยพี่น้องให้เชื่อม เชื่อมแล้วมันก็หดเข้าเนาะพี่น้องนะ อันนี้ก็เอามา แชร์เพราะเป็นแนวทางให้พี่น้องผู้ใด ที่พบเจอแต่ว่าบางหม่องบางอู่นี่เอาออกบ่คือกันเด้พี่น้องบางหม่องบางอู่อาจจะ ใช้วิธี ดูดออกหรือ เชื่อมออกก็แล้วแต่ สูตรอู่ไผอู่มันเนาะพี่น้องนะอันนี้ก็เอามาแชร์เป็นประสบการณ์ให้พี่ให้น้องเฮาได้ รับเบิ่งรับชมไป ผิดถูกประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับผู้ที่ยังบ่รู้ยังบ่เคยเห็นวิธีแกะบ่าวาล์วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ